ขอเชิญท่านรับชมความอัปรี จินนา carry <laughs> เป็นยังไงล่ะ กลัวไหมแล้วแต่สะดวกเลยโยม ฮะ บัตเตอร์ไฟคุณไปบวชตอนไหนอะแต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่จินนาธรรมดา แต่มันคือ combo คณะคุณธรรม จินนาอาญาซีเนียลโอ้โห sup แต่ละตัว spell จริงใจทั้งนั้นเลยอีฮาร่าและเมื่อเริ่มเกมขึ้นสิ่งแรกที่จินนาจะต้องทำก็คือการเร่งหาเลเวลสี่ให้ได้ว่องไวที่สุดและภาวนาให้นางบัตเตอร์ไฟที่ไปแอบขโมย buff เขาไม่โดนจับได้จนตายหาไปเสียก่อนแต่พอผ่านไปสักพักจินนาก็รู้ว่าตัวเองมีฤทธิ์ไม่พอที่จะต่อสู้กับนางผีคาเฟ่เขาจึงได้ทำการอัญเชิญลูกกรอกสองตัวมาช่วยต่อสู้แต่ฝ่ายศัตรูเองก็รู้ตัวจึงได้ยกขโยงกองทัพบาทามากันอย่างล้นหลามและทางด้านของจินนาเองก็ไม่รู้ว่านึกอะไรอยู่ถึงได้เอาหัวเม่งๆของแกไปเสียดสีกับบาทาจำนวนมากจนโลหิตหดแห้งโชคดีที่บริวารของแกอย่างอาญาและสีเนียวถอดสังขารมาให้โลกแกอย่างมากมายมหาศาลได้อย่างทันท่วงทีและขอบอกเลยว่า combo นี้เมื่อจินนาเปิด ulti เมื่อไหร่มันจะเป็นอะไรที่โคตร god ไม่เชื่อดู
ต้องมีสักวันต้องมีสัก
<laughs> เป็นไงล่ะ god ของแท้ไหม god มากด้วยสุดยอดเลยมึงก็ล้าจังเลยดีเหาทรพีอีเหานี่มึงหัดดูพี่เหี่ยวเขาบ้างไหมเนี่ยดูนี่พี่เหี่ยวเขาโดดเข้าไปแทงป้อมให้พ่อครูได้คิวฮะอีลูกกรอกจันไรและหลังจากที่จินนาโดนลาตอนน้ำตาลตกแกก็เกิดอาการโมโหโกรธาขึ้นไปอย่างยิ่งจินนาหมอผีเม่งสว่างจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปเปิด ulti ใช้ลูกประคำหมุนติ้วติ้วติ้วใส่ผีคาเฟนี่อย่างบ้าคลั่งจนเขาได้ kill ผีแล้วก็ตายตามผีไปด้วยฤทธิ์ของอสังหาริมทรัพย์และทางด้านของลูกกรอกบกกับลูกกรอกน้ำก็เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดก่อนลูกกรอกน้ำจะทำการร้องเพลงลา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  และลูกกรอกบกก็หนวกหูจนสิ้นชีพชีวาหดเป็นหนึ่งตัวโธ และทางด้านนั้นได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างหุ่นพยนต์กับผีปอบการต่อสู้ไปไปอย่างสูสีจนกระทั่งศัตรูได้เริ่มเสริมกำลังเข้ามาจินนาไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งเข้าไปเพราะยิ่งศัตรูมีมากเท่าไหร่ ulti ของเขาก็ยิ่งโคตรเทพ ไม่ต้องห่วงครับผมไม่เอารูปเทพโพงามขึ้นมาหรอก และหลังจบ fight คณะคุณธรรมของจินนาก็ได้ทำการยกขยงกันขึ้นไปที่เลนบนเพื่อไล่ล่านางคาเฟนี่พวกเขาไม่รอช้าที่จะทำการกดทุก skill อย่างไม่ปราณีและปล่อยอภิมหาบรมซีซีเข้าโจมตีเธอในอสังหาริมทรัพย์ ช่างเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านจริงๆ พ่อครูศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> ของมันแน่อยู่แล้ว ยามเมื่อทินนกรลาลับดาบแสงนี้อีรำพันมึงเอาเขียวจิราไปไว้ที่ไหน บอกมา หยุดเถอะนางรำพันอย่าได้หนีไปเลยโอมอุกาจัปะอุปาจัปะจัมปะเพียง <laughs> มีดีแค่นี้หรือยังไงอีผีร้าย แจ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  พ่อครูจินนาโจมตีอสังหาริมทรัพย์ด้วยความโกรธแค้น และหลังจากที่พ่อครูทำลายล้างอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูเสร็จแล้วเขาก็ได้มาปราบผีนางรำพันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนอีลูกกรอกอัปรีลาไปอีกเช่นเคย แต่ถึงจะหมั่นไส้อีเหาหารากได้เท่าไหร่แต่ผมก็สงสัยมากกว่าว่าไอ้ลูกประคำของจินนาเนี่ยมันไปแข็งแรงยืดหยุ่นมาจากไหนแถมไล่ตามศัตรูได้ยังกับมีสายตาดีๆผมว่าเราลองมาซูมดูกันชัดๆดีกว่าว่ามันคืออะไรเอาคุณดูเอาลูกประคำบ้าอะไรมันมีความสามารถอย่างนี้ซูมไป ยังไม่เห็นอะไร อีกนิดนึง ลางๆแล้วอะไรวะนะเฮ้ยอันนี้ชัดแล้วเออใช่เลยใช่เลยดิชัดแล้วมันคือออฟตัสโทเวอร์ สองจุดศูนย์ ชุบน้ำมนต์ที่แท้เคล็ดลับความแข็งแกร่งของจินนาก็คือออฟตัสนี่เองที่จินนาเลือกใช้เพราะออฟตัสมีน้ำหนักที่เบาแถมบางใส่สบายเหมือนไม่ได้ใส่ทีนี้ก็กระจ่างแล้วครับว่าไอ้ตอนลูกประคำมันหมุนหมุนนี่แกแยงตาหรือเปล่าเปล่าเลยครับแถมสบายตากว่าเดิมด้วยเพราะแกไม่ได้มองผ่านลูกประคำแต่แกมองผ่านเลนส์ของออฟตัสและอีกสาเหตุที่จินนาเลือกใช้ออฟตัสก็เพราะตัวแว่นใช้วัสดุจากนิตินอลแบบเดียวกันกับหัวรบอวกาศจึงทนทานดุจหินผาและยืดหยุ่นไม่เสียทรงดุจสายน้ำสุดยอดแว่นแห่งมวลมนุษยชาติที่จินนายังเลือกใช้พร้อมให้ท่านครอบครองและวันนี้และใส่โค้ดดาวยิ้มลดอีกหนึ่งร้อยครับ <laughs> รู้ความลับของข้าแล้วหวาดกลัวหรือยังนางผีร้ายทีนี้บอกมาเขียวจิราอยู่ไหนและหลังจากที่แผลงฤทธิ์ไปสักพักพ่อครูจินนาก็รู้สึกว่าพลังเวทเริ่มไม่พอใช้เขาจึงได้แอบมาเอา buff ฟ้าของบัตเตอร์ไฟไปแต่ว่าขอแล้วแค่เอาไปก่อนแล้วค่อยขอทีหลังแบบ เอาวันนี้แล้วขอพรุ่งนี้อ่ะแต่ว่าขอแล้วนะแค่เอาไปก่อน ไม่ผิดแต่ระหว่างการเดินทางพ่อครูจินนาก็ได้ไปตะเอกับผีนางรำพันโดยบังเอิญมันเร้นกายในพงหญ้าเพื่อซ่อนจากบาทางของหมอผีก่อนจะพยายามสวนแต่ด้วยความหน้าด้านของจินนา damage ของเธอไม่เข้าเนื้อเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนอีเหาเมื่อกี้มึงจะลาดกูแต่ไม่ทันกูเห็นนะอีห่าระและในขณะนี้พ่อครูจินนากำลังที่จะพยายามตามหาเขียวจิราในบ่อของศัตรูและเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วยังไงบารักแห่งนี้ก็จะต้องแตกพ่ายลงไปโดยไม่มีสิ่งใดสามารถขัดขวางเขาได้เพราะใน timing นี้เขาโคตร god ต่อให้เอาช้างสักร้อยพันเชือกมาดึงมาฉุดรับรองไม่หยุดฉุดฉันไม่อยู่แน่นอนเพราะฉันจะทำลายอสังหาริมทรัพย์และในบัดนี้ศึกสุดท้ายก็ใกล้เข้ามาทุกทีโอมามานาปัจชเยลปฏิเทเทนาลนาปัจชยาลปฏิเทปฏิโทอปฏิโทอปฏิกึดกึดกึดเป็นยังไงล่ะคาถาพ่อครู อีนี่ลาดหมดเลยคาถาท่องตั้งนานแม่งกด execute สองทีอีงามไส้แต่ไม่เป็นไรเพราะพ่อครูจินนามีอีกคาถาหนึ่งโอมอินทะเนตรค้างอ่านิ่งเลย <laughs> คาถาดีไม่เคยได้คิว และบัดนี้จินนาและบริวารก็ได้บุกมายังหน้าเคหสถานของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พวกเขาไม่สนสี่สนแปดสนแหดสนตีสนโยนีสนลึงใดๆทั้งสิ้นพวกเขาทำเพียงแค่การโจมตีอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูอย่างบ้าคลั่งทางด้านซีเนียลผู้ใจร้อนก็ทนไม่ไหวทำการโดดเข้าไปแทงป้อมแทน creep แต่พ่อครูไม่สนใจทว่าในที่สุด creep ก็เข้ามาจริงๆแล้วจินนาไม่รอช้าทำการเปิด ulti ใช้ลูกประคำหมุนติ้วติ้วติ้วไล่สังหารศัตรูอย่างบ้าคลั่งและในขณะเดียวกันนั้น creep อีกกองหนึ่งก็ได้เดินมาพอดี บัดนี้ในหัวของจินนามีเพียงความคิดเดียวนั่นคือการเข้าถึงบ่อของศัตรูเพื่อตามหาเขียวจิลาก็ได้ทำการจัดการผีร้ายทั้งหมดและโจมตีเคหสถานของศัตรูอย่างบ้าคลั่งและด้วยความมุ่งมั่นผสมปนเปกับความหน้าด้านในที่สุดเคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป <laughs> Victory แล้วสรุปเขียวจิราอยู่ไหน